แห้งไม่ได้แปลว่าหาย ครับหายคือต้องหยุดอยู่ในกรอบต้องไม่มีรอยลาม แม้แต่ปลายไม่ขีด เนี่ยก็แก้งาน จากแผลนิดเดียว นะครับมาดูฝั่งนี้อีก จากแผลนิดเดียว เข้ามาซูมเลยฮะ จากแผลนิดเดียว ครับ อันนี้รูฝังสลิงเข็มฝังยา ครับรอบแผลเลย นะครับ เขาวัดกันที่ ระยะเวลาต่อมานะครับแบบนี้คือมันไม่จบมันไปต่อมันไม่หยุด นะ มันไม่หยุด หยุดที่ไหนอ่ะ เนี่ยพาดูฝังเข็มเลยเนี่ย โดดเลย ดูฝังเข็ม มีวิธี การฝัง นะครับ ฝังอย่างไร การทำความสะอาดแผลสำคัญ นะฮะ การเอาโรค ออกจากลำต้น ก็สำคัญการทำแผลทำความสะอาดแผลนั่นแหละ สำคัญ อันนี้กินหมูนะ แผลนี้สีนี้คือ ไฟท็อป ผมเรียกว่าท็อปเดี่ยวแล้วกันนะครับ ยังไม่มีฟูหรือฟิวเข้ามาผสมลงนะครับ สีเนื้อจะออกเป็นสีชมพู การดันจะดันคล้ายๆคลื่นทะเลดันเป็นลูกคลื่นแต่ถ้าเป็นท็อปผสมฟูซาเรียม พอเปิดออกมาเสร็จปุ๊บจะเป็นรอยช้ำ เนื้อเปลือกท่ออาหารของ ทุเรียนเนี่ย จะอ่อนกว่าสามคือเป็นสี ไข่สีน้ำตาลขุ่น นะครับ ตัวที่มีกลิ่นน่ากลัวที่สุด ครับแต่ตัวเนี้ยเป็นไฟท็อปเดี่ยว ตัวนี้แก้โคตรง่ายนะครับแก้ง่ายไม่ต้องกังวลถ้าเจอแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่คือท็อปเดี่ยว ดูให้เป็นนะครับ ตัวเดียว ยังไม่มีตัวอื่นมาผสม เดี๋ยวไล่ ทำความสะอาดแผลให้ดู ขี้เกียจอะ ทำไม่ทันทำไม่ไหว เอาเนื้อเสียทิ้ง เอาบ้านมันทิ้ง ทำลายบ้านทำลายที่อยู่อาศัย ตัดเสบียงอาหาร อยู่ไม่ได้ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตจะอยู่ไม่ได้
โฮสไม่มีโฮส
มีดไม่ได้รับ บิน ยาที่ใช้ พ่นแผลสูตรผม นะครับ กรดฟอสโฟนิก 40% 300 ซีซี Silver สารเงิน100ซีซี ไฮเม็กซาโซน60ถึง100ซีซี นะครับ ถ้าไม่มีฝนใช้60ก็พอ นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อันนี้คือสูตรสเปรย์แผล
ทุเรียน
ผม
ทำรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างน้อยปีหนึ่งเป็นหลายแสนล้านนะครับ
นะ ไม่มีอะไรมาก
แต่ว่า ปัญหาที่ใหญ่มากก็จะเป็น การเมืองระหว่างประเทศ เราไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับ แต่ปัญหาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เกษตรกรประสบอยู่ก็คือเรื่อง การระบาดของเชื้อรานะครับ เชื้อราที่เราเจอในสวนทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไฟท๊อป ท่อร่านะครับ ฟิวซาเรียมนะครับ ที่ ก่อให้เกิดปัญหาโรค โคนเน่าต่างๆเนี่ยนะครับ สาเหตุมาจากครอบจักรวาลเลยครับ ต่างคนต่างใช้เหตุผลว่ามาจากโน้นจากนี้จากการ ใช้ยาตัวโน้นกับยารักษาแบบนี้แบบโน้น หลักวิชาการมีหลากหลาย มุมมองความคิดนะครับ แต่ ผมจะติดตามการทำงานของหมอทุเรียนจันทบุรีนะครับ ในการรักษาไฟท๊อป ท่อร่านะครับ ฟิวซาเรียมหรือต่างๆครับ ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่อง โคนเน่าหรือต้นเน่าตายยืนต้นเนี่ยนะครับ ก็จะดูจากความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้ดูที่วิชาการหรืออะไรที่มันเป็นหลักฐานหรืออะไรมากมายนะครับ ดูจากหลัก ดูการทำงานนะครับ ดูผลที่ตอบกลับคืนมา ดูการตอบสนอง ดูการติดตาม จะติดตามมาเรื่อยๆให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ใครที่ สามารถที่จะเอาไปให้ทำให้เกิดประโยชน์ก็ ลองติดตามดูนะครับ วิชาการนี้เป็นวิชาการที่ยังไม่ได้มี ตีแผ่ไว้ในวารสารหรือวิทยานุพนธ์หรือ สิ่งที่เขาทำกันนะครับ เป็นวิชาการเชิงเอกสารนะครับ แต่เป็นวิชาการเชิงปฏิบัตินะครับ ก็เป็น สิ่งที่น่านับถือแล้วก็น่าจะให้กำลังใจแล้วก็น่าจะติดตามนะครับ การสูญเสียหรือ การเสียหายจาก ไฟท๊อป ท่อร่าฟิวซาเรียมนะครับ เกิดปัญหาให้กับท่านผู้ชม เยอะมหาศาลหลายเป็นหลายล้านนะครับ ต่อปี การสูญเสียโอกาส การสูญเสีย นี้เราพยายามที่จะติดตามหาสาเหตุที่แท้จริงวิธีการแก้นะครับ เชิญโปรดติดตามนะครับ ช่องทุเรียนทุเรียนนะครับ ในการ ทุกเรื่องที่มีสาระเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทุเรียนทุเรียนนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นการให้บรรยายของ หมอทุเรียนจันทบุรีนะครับ ซึ่งก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ การดูแผล การทำความสะอาดแผล การมองแผล การวาง เข็มในการ ฝังเข็มยาในต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ผมจะได้ บันทึกไว้ในช่อง YouTube Durianทุเรียนนะครับ ส่วนใครที่มีวิชาการอย่างอื่นก็ติดต่อมานะครับ ทางอีเมลทางเบอร์โทร เราจะได้ไปติดตามแล้วก็มาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ใช้วิชาการให้มันเป็นวิชาการนะครับ ต่อไปเราก็จะติดตามในเรื่องของสาเหตุที่แท้จริงของไฟทอปธอร่านะครับ แล้วก็วิธีการแก้ที่ถูกต้องส่วนที่เห็นนี่คือเป็นการแก้ที่ ปลายเหตุแล้วนะครับ มันเป็นเหตุมันเป็น ถ้าไม่ทำมันก็จะตายปล่อยให้มันตายเสียโอกาสไปนะครับ อันนี้มันก็เสีย สูญเสียพลังงานไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็ คอยติดตามนะครับ กับ หมอทุเรียนจันทบุรีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เนี่ยคือการฝังเข็มนะครับ แล้วก็ดูรอยแผลนะครับ การวางจุดในการฝังเข็มนะครับ การฝังเข็มมันไม่มีในตำราเรียนนะครับ แต่ว่าเราก็มาปรับใช้ในส่วนของ ต้นไม้ที่มันมีคุณค่านะครับ เหมาะในการที่จะ มันคุ้มกับทางเศรษฐกิจในการที่จะดูแลเขานะครับ ครับ ตามช่องDurianทุเรียนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ช่องDurianทุเรียนก็กำลังติดตามการ แก้ปัญหาการเกิดไฟท็อปนะครับ เชื้อราที่เกิดจาก ไฟท็อปเนี่ยนะครับ ที่เกิดกับ ทุเรียนนะครับ การรักษาสภาพ สมดุล ในธรรมชาตินะครับ การรักษาภาวะสมดุลในธรรมชาติ การรักษา เชื้อ ดูแลเชื้อนะครับ ก็กำลังติดตามดูนะครับ ดูวิธีการว่ามันมีความเหมาะสมขนาดไหน บางทีเราใช้สารเคมีหรือปุ๋ย หรือยาทำให้เกิดการสูญเสียธรรมชาติไปนะครับทำให้ มัน ไม่สามารถที่จะ รักษาหรือปรับสมดุลตัวเองได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ขั้นการศึกษาอยู่นะครับโปรดติดตามนะครับสำหรับการที่จะช่วยกันแก้ปัญหา ไฟทอปธอร่านะครับ ใครมีข้อมูลดีๆ หรือมีเหตุผลดีๆ ก็ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ จะได้ช่วยกันนะครับ สื่อ Durianทุเรียนจะเป็นสื่อกลางในการที่จะ ช่วยหาโจทย์ตอบโจทย์ต่างๆนะครับ ว่ามัน ทำแล้วมันได้ผลขนาดไหน ผลเชิงเศรษฐกิจขนาดไหน แก้ปัญหาโดยตรงไหม แก้ปัญหา ที่แท้จริงไหม เราก็จะมาดูนะครับ เหมาะสมกับทางเศรษฐกิจไหม คุ้มไหม ก็มีคำถามอีกหลายคำถามนะครับ ที่ยังค้างคาใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็น เอ๊ะ ทำไมส่วนราชการไม่ มาศึกษาหรือให้ความรู้ หรือว่าไม่มีความรู้ ทำไมทุเรียน เป็นพืช
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2565 นะ ทำตามคำขอนะครับ ว่าเอ้ยพี่สอนผมหน่อยว่า กรณีถ้าผม มองจุดสะสมอาหาร จุดตาดอกตาแขนงไม่เป็น เราจะฝังยังไงในฐานะที่แผลมันหน้ากว้าง ถึงจะให้ยานะครับ เดินเต็มหน้าแผล หรือจุดที่มีปัญหา นะครับ ผม นะครับ สลับฟันปลา นะครับ คือฝังเป็นแนวนอนแล้วสลับฟันปลานะครับ ซึ่งยาจะเดินค่อนข้างที่จะเสมอแล้วก็เต็มหน้านะครับ แก้ปัญหาผลตอบรับเป็นบวกทั้งหมดนะครับ เข้ามาดู นะฮะ ผมจะเดินนะครับผมจะเดินเข็มนะครับ เข้ารอบข้างก่อนเสมอนะครับ นี่นะครับ เข้ารอบข้างนะฮะ ครับเดินเป็นแนวตั้ง ให้หลุดออกนอกแผล นะครับ ให้หลุดออกนอกแผลมานะครับ อย่าไปทิ่มในแผลนะครับ เพราะเราต้องการที่จะให้ยานะครับ ยาชุดนี้นะครับ ที่เราฝังเข้าไปเดินเข้ามาเพื่อบล็อก ตรงบริเวณที่ ไม่มีปัญหานะครับ มาเพื่อ หยุดจุดบริเวณที่มีปัญหานะครับ เราเดินรอบข้างก่อนนะครับ รอบข้างตัดขวางนะฮะเพราะหน้านี้มันไม่ยาว มันแล่นขึ้นมาไม่ยาวนะครับ สายเชื้อเส้นนี้นะครับ เราเลยตัดข้างแล้วก็ขึ้น ครับ ขึ้นขอบ ขึ้นมาด้านบนเข้ามาใกล้ๆนะครับ ขึ้นมาด้านบนล้อม นะครับ ระยะห่างโดยประมาณนะครับ แล้วก็ดึงลงมา ให้อยู่นอกแผล เราจะมองแผลที่กว้างที่สุดนะครับ เพื่อที่จะวางสลิงชั้นนอก นะครับ ตัดขอบล่างทั้งหมดนะครับ ขอบล่างกรณีขอบล่างที่เราทำอันนี้คือเราทำให้ ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะคือไม่จำเป็นจะต้องมองภูราก นะครับ อันนี้คือตัดภูรากออกตัดจุดสะสมอาหารออกไป นะครับ เราจะทำแบบง่ายๆแล้วนะฮะ เราก็จะวางสลิงครับจากตำแหน่งข้างนะครับให้ได้พอประมาณ นะครับ พอประมาณ ครับ โดยรวมพอประมาณ นะครับ ตรงนี้ เป็นแผล ครับตรงนี้เป็นแผลที่มีปัญหา ตรงนี้นะครับคือ จุดที่อักเสบเน่าจุดที่มีปัญหา เห็นไหมครับ เราจะถอด เนื้อเสียนะครับออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ออกให้ได้มากที่สุดเราจึงถอดมาให้อยู่ในชั้นเปลือก อันนี้คือเปลือกท่อน้ำเลี้ยงในความเข้าใจของผมนะเปลือกท่อน้ำเลี้ยง เปลือกท่อน้ำเลี้ยงเปลือกท่อน้ำเลี้ยงครับเปลือกท่อน้ำเลี้ยงทั้งหมด นะครับอันนี้เป็นจุดเน่า อันนี้เป็นเปลือกที่ดีที่เราพยายามรักษาไว้นะครับนี่เป็นเปลือกท่อที่ดีที่เราพยายามรักษาไว้ นี่เป็นเปลือกเน่า เปลือกเน่าเปลือกที่เจอปัญหา นะครับ นี่ขึ้นมานี่นะฮะอันนี้คือเรามองด้วยตาเปล่าอันนี้เป็นจุดเล็กๆมาแล้วตรงเนี้ย มันจะเป็นสีคล้ำๆนะครับจุดที่มีปัญหาครับ ตรงนี้เริ่มอักเสบเราก็จะสังเกตมอดครับมอดจะเป็นตัวบอกเรานะฮะว่าจุดบริเวณนี้ก็เริ่มอักเสบแล้วนะครับแต่ว่าเรารักษาทันเพราะฉะนั้นมอดที่เข้าก็จะเป็นมอดที่เจาะเข้าไปไม่ลึกนะฮะเจาะไป standard นิดเดียว นะครับนี่คือการอ่านมอดด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ฝังขึ้นมา ข้อนิ้ว ครับถ้าวางอยู่ตรงกลางนะฮะยาที่เราฝังเขาจะเดินขึ้นมา ครับ เพราะฉะนั้น เส้นนี้ เส้นข้างล่างนี้มันจะเดินชนมาโดนเส้นนี้ นะครับ ผ่ามากลางแผลเลย นะครับ ก็มาจบที่ เส้นนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนเส้นนี้ นะครับเราจะวางผ่ากลางระหว่างร่องนะครับผ่ากลางระหว่างร่อง เส้นนี้ มันจะขึ้นมาจบข้างบน มันจะขึ้นผ่าร่องกลางมาเลยนะครับ ผ่าร่องกลางมา เห็นไหมครับ ถ้ายาเดินอยู่ประมาณ2หน้าอันนี้คือผมจากประสบการณ์ที่ผมแคะแกะเกา งัดดูนะครับ มันจะผ่าอยู่ประมาณ2หน้า เห็นไหมครับ2หน้า2หน้าอันนี้ก็2หน้า เพราะนั้นเวลายามันเดินขึ้น มันจะเดินขึ้นเต็มหน้าครับการวางสลับนะฮะ อันนี้ ครับอันนี้ก็จะชนมาข้างล่างนี่ ผ่านะครับ มันก็จะโดน จุดผสมอันผ่ามาโดนช่องนี้ นะครับอันนี้เราก็ผ่ากลางขึ้น ครับ จุดนี้ก็ผ่าลงมาเส้นนี้ ครับผ่ากลางลงมานี่เลย จะอยู่กลางแผลพอดี นะครับ ให้ระวังตำแหน่งเข็มคือ สลับฟันปลา1ชั้นอันนี้เป็นชั้นพื้นฐานนะครับ ชั้น2นะครับให้สลับให้มันอยู่ตรงร่องกลาง เห็นไหมครับก็จะเป็นท็อปผสมฟูซาเรียมผมเลยจะให้สเปรย์ยาค่อนข้างที่จะหลายวันหน่อยประมาณ 7-10 วัน แต่ผมชอบ10 วันมากกว่าเพราะว่าจุดพีคมันจะมีอยู่ในช่วงจังหวะที่ว่าประมาณวันที่4นะครับเมื่อเนื้อ มันเริ่มหมาดกึ่งความชื้นจังหวะนี้จะมีราต่างๆเข้ามาร่วมสมทบด้วยไม่ว่าจะเป็นไตโคเดอร์มาธรรมชาติเป็นไมโครไลซาธรรมชาติเป็นบาซิลัสธรรมชาติมันจะมาช่วงนี้และแม้แต่ราดำครับจะเข้ามาช่วงนี้ เราจะไม่ให้เชื้อราเข้าทั้งหมดนะครับเราจะสเปรย์ยาเคมีเข้าไปเพื่อฆ่าเพื่อลบล้างทั้งหมดจนกว่าเนื้อแผลจะพัฒนานะครับ จังหวะ เราพ่นเคมีไปแล้ว10 วันนะครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วันนะครับ ให้เราดู ตัวนี้ทำมาเกี่ยวกับ ไวท็อปนะฮะเป็นปุ๋ย น้ำสูตร 0 40 10 นะครับ 40% นะครับกดฟอสฟอนิก 40% นะครับ ผสมร่วมกับ ไฮเมกตาโซน นะครับไฮเมกตาโซน ซิลเวอร์สารเงิน นะครับอันนี้เป็นชื่อการค้า นะครับสารซิลเวอร์นะครับหรือสารเงิน นะครับ ยากำจัด ช่วยในช่วงที่ว่าอาจจะฝนตกแล้วชื้นนะครับเราจำเป็นต้องขึ้นยาฆ่าแมลงช่วยนะครับใช้ตัวไหนก็ได้แต่ตัวนี้ผมใช้ โอพินิว นี่นะครับชื่อสามัญ คอไพก็ได้ไซเปอร์ก็ได้ ไดเมทก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ พอแผลเราสเปรย์ชุดนี้ไป อันนี้บวกซิลิโคนเข้าไปด้วย ซิลิโคน นะครับสารซิลิโคน ตัวนี้เป็นตัวจับนะครับจับซึม ดูดยัดนะครับ เราจะสเปรย์ชุดนี้ไปอยู่ประมาณ10 วันนะครับหรือถ้าว่าฝนตกให้เราดูพยายามดูเนื้อว่าถ้าเนื้อมันเริ่มแตก แสดงว่าแผลด้านในมันเริ่มดันออกมาแล้ว แผลด้านนอกมันเริ่มแห้งแล้ว ให้เราเดิน บาซิลัส นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้บาซิลัสตัวนี้ นะครับ แล้วก็ยีสต์อีก2ตัว นะครับ ใช้เก็บ เชื้อที่ หลงเหลืออยู่ ส่วนที่ เคมีเข้าไปทำงานไม่ได้ ครับตัวนี้น่าจะเป็นเชื้อสดนะฮะเลี้ยงสดอยู่ตลอดเวลาจะเกิดแก๊ส เห็นไหมครับ มาดูใกล้ๆตัวนี้เป็นเชื้อสดนะฮะเราที่ผมมาคือเป็นเลี้ยงเชื้อสดกินตลอดเวลา นะครับจะเกิดแก๊ส นะครับ สลิงที่ฝัง ใช้เท่าไหร่ ครับดูดอยู่ที่20 ซีซี นะครับสลิงละ20 ซีซี นะครับ แบ่งปันกันฮะนี่คือการวางตำแหน่งเข็มหน้ากว้าง หน้ากว้างโดยรวม นะครับอยู่ประมาณถ้าต้นนี้มันอยู่ประมาณ50 60% 55% 60% เกือบรอบวงนะครับดูความกว้าง นะครับ